สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาพยากรณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คนวันเสาร์คุณทั้งหลายเนี่ยค่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบทำงานเก่ง อึดถึกและบึกบึนมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคอะไรค่ะคุณสามารถแก้ไขตัวเองและผ่านพ้นกับปัญหาตรงนั้นไปได้นะไม่ว่าจะใครใครจะคิดว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาหรือบางทีเป็นคนแบบตรงเกินไปอะค่ะคุณคนจริงนะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงทำงานค่อนข้างเก่งเพราะฉะนั้นใครจะมาเอาเปรียบคุณนะคะค่อนข้างยากใครที่จะมาหาผลประโยชน์จากคุณนะคะคุณจะรู้ทันเขาไปทุกอย่างเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกกล้าได้กล้าเสียในช่วงเวลาเนี้ยคุณอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมของพื้นดวงชะตาค่ะณช่วงเวลานี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ จากสำหรับไพ่ชุดแรกค่ะ คุณพยายามที่จะตั้งเป้าหมายเอาไว้ในชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะมันก็ยังคงมีอุปสรรคอยู่แต่ถามว่าอุปสรรคในที่นี้ค่ะมันจะเป็นอุปสรรคแห่งความสำเร็จของคุณนะขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงในช่วงเวลานี้ปัญหาต่างๆที่คุณคิดมากวิตกกังวลอยู่แม้กระทั่งแบบบุคคลภายนอกอะค่ะมาทำให้คุณแบบเครียดอะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเกิดคุณเจอใครก็ตามที่ทำให้ให้เครียดอะค่ะเขาบอกว่าคุณต้องปล่อยวางลงบ้างนะในช่วงเวลานี้ออกไปเที่ยวบ้างออกไปเปลี่ยนสถานที่ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศออกหาร้านคาเฟ่นั่งทำงานแบบชิลๆมากยิ่งขึ้นคุณพยายามลดความเครียดตรงนี้ความวิตกกังวลตรงนี้ลงไปมันจะทำให้อ่าสิ่งใดที่คุณคิดนะคะมันมันจะมันจะไปได้ไกลกว่าเดิมพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะมันมีปัจจัยอะไรบ้างตามดวงชะตาของคุณนะคะที่มันจะต้องเจอในปัจจัยเชิงบวกและปัจจัยเชิงลบอะไรบ้างที่คุณจำเป็นต้องระวังในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะจากสำหรับไพ่ชุดที่สองค่ะ Six of Wands ค่ะ Five of Cups ค่ะ Nine of Cups ค่ะ The Justice ค่ะ Five of Swords นะคะสิ่งต่างๆมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าณตอนนี้ค่ะคุณคิดมากวิตกกังวลและความคิดมากความวิตกกังวลความหดหู่ใจไร้เรี่ยวแรงความหมด passion ต่างๆในชีวิตของคุณนะคะมันยังคงเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องระวังเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทุกข์ความคิดความเครียดความวิตกกังวลมันมันตามมาหลอกหลอนตัวคุณอยู่มันจะทำให้การติดต่อประสานงานของคุณในตอนนี้ค่ะมันมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานการไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้านายกับตัวคุณนะคะไม่ว่าตัวคุณเองจะเป็นเจ้านายคุณก็จะไม่เข้าใจกับคนรอบข้างหรือลูกน้องหรือบริวารของตัวคุณการประชุมงานไม่ลงกัน ทุกอย่างมันมีอุปสรรคตั้งแต่เริ่มต้นเดือนของกันยา ถ้าเกิดคุณยังทุกข์ยังเครียดในช่วงเวลานี้อยู่นะ ขอให้คุณผ่อนคลายชีวิตให้ให้มากขึ้น มันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเจอกับปัญหาตรงนี้ ขอให้คุณแก้ไขตัวคุณเองโดยการวางความทุกข์เอาไปก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่อนคลายได้อย่ายึดติดอย่าตรงไปตรงมามากจนเกินไป เพราะว่าความตรงไปตรงมาของคุณนะคะ มันจะทำให้เกิดความเสียหายในหน้าที่การงาน เกิดการปะทะกันกับบุคคลรอบข้าง เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะหมด เอ่อ เหมือนโอกาสต่างๆที่ดีอะค่ะ มันจะหลุดลอยไป นะ โอกาสที่มันจะเข้ามาในเดือนกันยายนนะคะ มันจะหายไปจากการไม่ลงรอยกันจากการสื่อสารงานที่ผิดพลาด การเดินทางก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้น เหมือนจะได้งานก็จะคว้าน้ำเหลวไปนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้ที่คุณฟังคลิปดิฉันอยู่ขอให้คุณทิ้งสิ่งไม่ดีลงไว้ก่อนนะ หน้าที่ของเราคือการเดินหน้าต่อไป คุณจะเดินด้วยความวิตกกังวล การที่คุณจะออกพายเรือออกไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาหน้าที่การงานความรับผิดชอบ คุณไม่รู้หรอกว่าการที่คุณพายเรือออกไปอะค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือ success กับเป้าหมายที่คุณวางไว้หรือเปล่า คุณทำอย่างวิตกกังวลนะคะ เวลาคุณพูด ขอให้คุณแบบนับหนึ่งถึงสิบก่อน ถ้ามันมีปัญหาอะไรจริงๆที่มันจะต้องปะทะอารมณ์กันนะ ดิฉันไม่อยากให้คุณเสียโอกาส มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นนะคะ ความ ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ มันรอคุณอยู่ อะไรก็ตามแต่ที่คุณหวังเอาไว้ตั้งแต่ตอน ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ คุณวางเอาไว้มันชัดเจน ความสำเร็จมันรอคุณอยู่ความสำเร็จในที่นี้คืออะไร ถ้าคุณไม่อยากเสียโอกาสไปนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆ คือทำให้ชีวิตคุณนะมั่นคง มีการเงินที่ดีขึ้น มีกินมากขึ้น ใช้ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เติมเต็มในความสุขของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อะไรที่มัน มันควบคุมไม่ได้ ปล่อยมันไปก่อน มันเป็นโอกาสที่จะทำให้แบบสำเร็จมากๆในชีวิตของคุณในตอนนี้เลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถแบบแยกแยะความเป็นจริงแล้วมองความเป็นจริงออกได้นะ มันจะทำให้ความสำเร็จของคุณนะคะ มันล่าช้าลงไปอีก มันจะเกิดความขัดแย้ง มีอุปสรรคในการทำงาน ความคิดและเหตุผลนะคะ การติดต่อการพูดคุยมันไม่ลงรอยกันแน่ๆค่ะ ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ตกที่นั่งลำบากอะค่ะ ขอให้คุณนึกเอาไว้นะตรงนี้เลยว่ามือข้างหนึ่งถือดาบ มือข้างหนึ่งถือตาชั่งหมายความว่าอย่างไรคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันอยู่แล้วด้วยตัวคุณเองอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความอึดถึกและบึกบึนค่อนข้างสูงสำหรับคนวันเสาร์คุณ คุณเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะรบตลอดเวลา แต่การรบณที่นี้ขอให้คุณดูปัจจัยสภาพแวดล้อมของความเป็นจริงตาชั่งหมายถึงบางครั้งบางสิ่งบางอย่างขอให้คุณปล่อยผ่านมันไปบ้าง อะไรที่มันไม่ถูกใจของคุณเสมอ คุณต้องลดอารมณ์ตรงนี้ลงนะคะ มันจะไม่สามารถเติมเต็มความสมบูรณ์แบบของคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็ยังดีกว่าคุณแบบขาดไปทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะ ใครที่ต้องทำการค้ากับต่างประเทศนะช่วงเวลานี้อาจจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคเพิ่มมากขึ้นนะ ในเดือนกันยายนการปัญหาตรงนี้มันจะคลี่คลายหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะขอให้คุณต้องใช้สติมากๆรอบคอบให้มากๆระวังเรื่องสัญญาเรื่องเอกสารด้วยงานเอกสารสำคัญมากอย่าละเลยต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักความรักของคนวันเสาร์ในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับสายโสดสายโสดต้องรอต่อไปนะคนที่เข้ามานะตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่คู่ของคุณนะมันจะทำให้คุณอารมณ์แบบร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะใครก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะมากยิ่งขึ้นขอให้คุณแบบเฮ้ยอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่าการอยู่คนเดียวมันทำให้คุณแบบสบายใจมากยิ่งกว่า มันยังไม่เหมาะกันในตอนนี้นะคะสำหรับใครที่มีแฟนอยู่หรือว่ามีคู่ครองอยู่นะตอนนี้นะมันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของด้านอารมณ์ของตัวคุณนะคะถ้าคุณหงุดหงิด อึดอัดกับที่ทำงานเพราะฉะนั้น แฟนของคุณควรจะไม่ได้รับ ความหงุดหงิดตรงนี้ด้วยนะมันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันเรื่องของปากเสียงกันการทะเลาะกันเกิดขึ้นในเดือนกันยายนขอให้คุณใจเย็นๆมากๆเลยนะคะสำหรับ คนวันเสาร์ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ